โลกไม่ว่างจากพระอรหันต์ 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 สาเหตุที่โลกไม่ว่างจากพระอรหันต์นั้น เพราะว่าบุคคลผู้มีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา มีอิทธิบาท ในการเจริญมรรคมีองค์8นะครับสัมมามรรค เมื่อมีมรรคองค์8ใน การศึกษาการประพฤติปฏิบัตินะครับเขาเรียกว่าเป็นอยู่โดยชอบ เมื่อเป็นอยู่โดยชอบสำเร็จซึ่งปริยัติปฏิบัติซึ่งปฏิเวธโลกก็จะไม่ว่างจากพระอรหันต์ ขั้นตอนในการศึกษาประพฤติปฏิบัติมรรคมีองค์8นั้นเราก็เรียนจากพระไตรปิฎก จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาสามเณรแม่ชี นะครับเรียนกับใครก็ได้ที่เขามีความรู้ ในเรื่องของหลักธรรม ในธรรมวินัยนี้นะครับ ซึ่งก็จะทำให้สำเร็จซึ่งมรรคผลนิพพานก็จะเป็นพระอรหันต์ อยู่ในโลกนี้ นะครับยังไม่แปะเปื้อนกับโลกไม่หวั่นไหวไปกับโลกไม่เมาโลกนะครับไม่หลงโลกไม่ติดโลกไม่ยึดติด โลกไม่ยึดถือโลกไม่ยึดมั่นโลก ไม่สำคัญมั่นหมายในโลกทั้งปวง เพราะว่าพระอรหันต์นั้น ท่านไม่ว่าง ที่จะไป วุ่นวายกับโลกนะครับเพราะท่านว่างจากตัวตนนะครับ โลกไม่ว่างจากพระอรหันต์เพราะว่าพระอรหันต์นั้น ท่านพิจารณาโลกโดยความเป็นของว่างนะครับโลกก็เลยไม่ว่างจากพระอรหันต์ ท่านพิจารณาโลกโดยความเป็นของทรุดโทรม ของเกิดดับของเปลี่ยนแปลงของที่มันเป็นทุกข์ ของที่ว่างจากตัวตน โลกไม่ว่างจากพระอรหันต์ โลกนี้ว่างเปล่านะครับ เมื่อความว่างของพระอรหันต์มาเจอโลกโลกก็เลยไม่ว่างจากพระอรหันต์ โลกไม่ว่างจากพระอรหันต์ในทุกยุคทุกสมัยนะครับเพราะว่า มรรคมีองค์8ความเป็นอยู่โดยชอบอิทธิบาทสี่ซึ่งให้สำเร็จในสิ่งที่พึงประสงค์ ในเรื่องของความสิ้นโลก นะครับสิ้นทุกข์ นะครับ สิ้นกิเลส สิ้นตัณหาสิ้นอวิชชานะครับ สิ้นอุปทานสิ้นละตัณหาราคะฉันทะ นันทิ ซึ่ง โลกไม่ว่างจากพระอรหันต์เพราะว่า บุคคลผู้กำลังศึกษาประพฤติปฏิบัติ ในหนทางแห่งความหลุดพ้นคือความเป็นอยู่ที่ชอบมรรคมีองค์8นั้นมีอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่เปิดเผยและปกปิดนะครับทั้งที่แอบกระทำอยู่หรือว่าทำด้วยความเปิดเผย ก็เป็นการอยู่โดยชอบนะครับ เพื่อที่จะประพฤติปฏิบัติให้สำเร็จซึ่งมรรคผลนิพพานเพื่อให้สละโลกนะครับ ปลงโลกปล่อยโลกวางโลกได้ ไม่เพลินอยู่กับโลกคืออารมณ์ คือธาตุคือขันธ์คืออายตนะ ร่างกายจิตใจที่มีสัญญา ครองอยู่นี้ นะครับ ที่เรียกว่าโลก โลกนี้ก็ไม่ว่างจากพระอรหันต์ นะครับเพราะว่า ท่านพิจารณาโลกโดยความเป็นปฏิกูลเป็นธาตุเป็นความทุกข์เป็นโลกเป็นหัวฝี นะครับเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์เป็นที่เกิดของราคะโทสะโมหะ เป็นที่เกิดของตัณหามานะทิฏฐิอุปทานอวิชชา ท่านก็เลยเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายเพราะเห็นโทษเห็นทุกข์ของโลกก็สละสังขารร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น ซึ่งมันเป็นสภาวะ ของกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม ของธาตุของขันธ์ของอายตนะ ที่พิจารณาเห็นความเกิดดับความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เมื่อท่านเป็นอยู่โดยชอบปัญญาก็สว่าง สมาธิก็สงบศีลก็บริสุทธิ์ ความสว่างสงบบริสุทธิ์นี้ ทำให้เกิดวิชาจักษุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างเกิดวิมุตติรู้ในความหลุดพ้นมีความไม่กำเริบแห่งใจนะครับ ก็เลยว่างนิพพานเป็นสุญญตาว่างเป็นนิพพานความเย็นเป็นนิโรธความดับ ซึ่งก็เกิดจากการที่ความเป็นอยู่โดยชอบนะครับไม่ว่าอยู่ในเพศของ สมณะ ภิกษุภิกษุณีสามเณร เถรชีหรือว่า ผ้าขาวอุบาสกอุบาสิกา ไม่ว่าอยู่ในฐานะไหนถ้าเป็นอยู่โดยชอบ โลกนี้ชีวิตนี้ก็ไม่ว่างจากพระอรหันต์ แน่นอนนะครับเราพิสูจน์ได้โดยการศึกษาปฏิบัติซึ่งเราศึกษาปฏิบัติมาแล้ว